เอามะปรางช่วงนี้เป็นไงบ้างอัปเดตชีวิตกันหน่อยสิเรา
<laughs> ในชีวิตได้ค่ะช่วงนี้ก็ถ่าย
<laughs> เออจะไม่ค่อยหนีแต่อยู่ตามกีฬาอย่างเดียวเลย
ไม่ได้อยู่แต่กีฬาแล้วก็กลับมาถ่ายละครแล้วค่ะใช่ค่ะก็ช่องวันค่ะสามสิบเอ็ด
อ๋อเหรออืม อืม
ใกล้จะ on air แล้วด้วยค่ะ
อ๋อเหรอแสดงว่าถ่ายมาสักพักแล้วสิถ้าอย่างนั้นนะ
ประมาณสักสองสองสองเดือนสามเดือนได้ค่ะ
อ่า เรื่องอะไร
ชื่อเรื่องจิตสะกดแค้นค่ะ
อ๋อ
อ๋ออืม
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะมีแข่งรถสิ้นเดือนค่ะ
เออ
แล้วก็มีโปรเจกต์ใหม่ๆรออยู่ด้วยค่ะ
แต่ เราจัดการยังไงระหว่างเรื่องของเนี่ยโปรเจกต์ส่วนตัวกับงานงานละครในวงการ
ก็พยายามจัดตารางให้มันไม่ชนกันด้วยค่ะก็ส่วนใหญ่คิวละครก็จะพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะล็อกไว้อยู่แล้วอะไรเงี้ยคิวที่เรามีแข่งเราก็จะแจ้งทางกองไว้ล่วงหน้าค่ะ
อืม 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 แต่ยืนยันว่ายังทำงานวงการบันเทิงอยู่ไม่ได้ไม่ได้เล็บตัวเองออกมา
ทำเออทำอยู่ค่ะ หนูยังไม่ไม่ได้ออกไปไหนค่ะก็จริงๆทำงานในวงการอยู่ค่ะแต่ว่าเพิ่งกลับมาเล่นละครด้วยค่ะ
เออ อืม เออเพราะไม่ค่อยเห็นงานในวงการเท่าไหร่ไงในวงการบันเทิงหมายถึงละครนั่นโน่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ค่ะก็เพิ่งกลับมารับเพราะว่าก็เป็นโปรเจกต์ที่แบบน่าสนุกด้วยค่ะก็ก็เลยแบบว่ารับเล่นค่ะ
เออ
เมื่อมีความสนใจหลายๆอย่างโปรเจกต์ส่วนตัวใช่ไหมคะแล้วงานละครก็น้อยนับรับน้อยลงไหมพี่มะปราง
อืม อ่า น้อยลงเออใช่
ก็จริงๆก็อาจจะน้อยลงด้วยเพราะว่าผู้คนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็เราก็ทำงานเป็นโปรเจกต์
อืม
by โปรเจกต์ไปอาจจะไม่ได้รับ
อืม
สามสี่ เรื่องต่อปีหรือว่าอย่างนั้นมันก็จะแน่นเกินไปก็จะเป็นทีละเรื่องไปทำทีละโปรเจกต์แล้วก็จะได้ทำในสิ่งที่แบบเราชอบด้วยได้เล่นกีฬาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็โอเคค่ะ
เออ เออ
ปกติก่อนหน้านี้ที่มีงานแน่นๆงานละครแน่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เออ
พอมางานละครน้อยลงเรารู้สึกว่ามันคือมาพอดีแล้วใช่ไหม
เออชีวิตปัญหาเออ
แต่รู้สึกว่าเราได้ออกไปใช้ชีวิตมากขึ้นค่ะก็คือได้ออกไปทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองชอบอย่างจริงมาตีกอล์ฟมันก็เป็นหนึ่งในงานเหมือนกันก็เป็นการทำงานที่ได้ทำในสิ่งที่ชอบด้วยได้ออกกำลังกายด้วยแล้วก็จริงๆก็ได้เงินด้วยค่ะ
เออ เออ อืม เออ
อ๋อ
แข่งรถก็ได้เงินด้วยเหมือนกันค่ะ
ก็เราไม่เออ เออใช่แข่งรถเราก็ไม่ทิ้งไง
ใช่ใช่ค่ะ
จริงๆระหว่างแข่งรถกับกอล์ฟเราชอบเป็นอย่างไหนมากกันเนาะ
จริงๆตีกอล์ฟบ่อยกว่าค่ะเพราะว่าแข่งรถเราก็คงไม่สามารถออกไปแข่งได้เรื่อยๆมันก็ต้องรอตามรายการอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างเยอะด้วย
เออ อืม เออ เออ
ก็เลยแข่งรถแข่งรถน้อยหน่อยค่ะช่วงนี้ใช่ค่ะเพราะปีนี้กลับมารับละคร
เออมันน้อยหน่อยใช่ไหม อืม
แล้วคนที่สนามแข่งเขาเขาเขาไม่คิดถึงปายเหรอคะพี่อื
เออใช่
<laughs> ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยได้เจอเพราะว่าก็เหมือนกับเนี่ยแหละค่ะสกลับมาถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม
เออ
ก็จะ
เขาบ่นคิดถึงบ่อยไหมคะพี่
สลับสลับ
สถาเอาถามถึงสถานะความรักกองนี้ก่อนเลยเป็นไงบ้าง
<laughs> ก็โอเคเรื่อยๆค่ะทำงานเยอะไม่ค่อยได้เจอกันค่ะ
เออ อืมเอ๊ะพอมันไม่ได้เจอกันมันจะเป็นช่องว่างไหมทำให้อาจจะเออ
อืม
แบบว่า
คุย
ไม่ค่อยโอเคอย่างเงี้ยหรอคะ
ไม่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 ค่อยได้คุยกัน
เออไม่ค่อยโอเคอะเออเพราะว่า
<laughs> ไม่
ไม่ค่อยได้
ไม่ได้ไม่ได้
ค่ะก็คุยกัน
ทักกัน
คุยกันอ่ะ
ตลอดค่ะคุยกันทุกวันค่ะ
อ๋อเหรอ
อืม
อัปเดตชีวิตกันทุกวันค่ะ
อืม
วัน
แต่ก็ได้แอบเห็นความหวานจากรูปของคนอื่นจากรูปของพี่นุ่นในรูปเขา
เออใช่อะไรอย่างเงี้ย
เออใช่แต่ว่าถ้า
ไปลงคู่กับของคนอื่น
ใช่ใช่เพราะว่าไปสนามแข่งก็พี่นุ่นก็ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าเป็นอย่างนั้นเราก็จะไปอยู่แล้วค่ะ
อืม
ไม่เราก็จะมีรูปคู่ในแบบนั้นถ้าเป็น
อืม
ใช่เป็นใน
รูปในของส่วนตัวเองไม่มี
เป็นไปในแบบนั้นค่ะแต่จริงๆหนูก็ลงของตัวเองด้วยนะคะ
อืม
<laughs> แต่อาจจะไม่ค่อยได้เห็นกัน
แล้วเราหาเวลามาเจอกันหรือว่าคุยกันยังไงบ้างพี่มะปราง
ค่ะก็เหมือนหาก็โทรคุยกันค่ะวิดีโอคอลคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆปกติจะขับรถไปหาแต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ไปเท่าไหร่ค่ะแต่ถ้าเดี๋ยวว่างก็คงไปค่ะ
เออ
มีโอกาสที่จะแบบพัฒนาอะไรไปไกลกว่านี้ไหม
ก็ตอนนี้ยังเหมือนเดิมค่ะ จริงๆ หนูมีโปรเจกต์ที่ยังแบบต้องใช่ยังมีโปรเจกต์ที่เดี๋ยวกำลังจะทำเป็นโปรเจกต์ใหญ่เลย ก็เดี๋ยวรอรอก่อน
ว้าว
ก็เลยเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ก็เลยยังไม่ได้คิดอะไร
อ่ะเบรกเบรกไว้ก่อนใช่ไหมเรื่องความสัมพันธ์
ใช่ไม่ไม่ไม่ได้เบรกแบบอย่างนั้นนะคะ
ไม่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 ได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้เดินหน้าไม่ได้ว่าคิดว่า
ยังไม่ได้มี plan ที่แบบเป็น
การพูดคุยกัน
จะแต่งงงแต่งงานหรือว่าอะไรเออ
เกี่ยวกับคู่อะไรอย่างนั้นก็คือเป็นโปรเจกต์ที่ยังไม่สามารถแบบไปแต่งงานได้อะไรอย่างเงี้ยทำงานก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออ แล้วเป็นโปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ยถ้าอย่างงี้เป็นวงการเกี่ยวกับวงการไหนยังไง
ก็ ก็วงการบันเทิงแต่เป็นความชอบของเราเหมือนกันค่ะ
เอ
เอออะไร
ยังบอกไม่ได้อะ
า
หรืออะไรอย่างเงี้
ตอนนี้
เพลงร้องเพลง
ยหรืองานเพลงแล้วเนี่ย
นักร้องเหรอ
เออ
ต้องมีซิงเกิล
เก่งจัง
เพลงเลย
ก็กำลัง
เออ
work work อยู่ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวรอติดตามมันจะมีหลายหลายอันอยู่ใช่ใช่ค่ะ
เออโปรโปรเจกต์นี้จะสิ้นสุดที่จะได้เห็นตอนไหนคะ
เออภายในปีนี้ไหม
อืม
จะเดบิวต์เลยไหม
ก็ กำลังกำลังกำลังอยู่ในช่วงแบบประกอบร่าง
อ่า
เอ
ว่างอยู่
อยู่ค่ะ ก็
อ
น่าตื่นเต้นแน่นอนไม่รู้จะพูดยังไง
ปล่อยเสร็จ
คือ คือคือกำลังทำงานกันอยู่อย่างหนักเลยค่ะ
เออ
อืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พอ พอปล่อยเสร็จปุ๊บก็พร้อมแต่งเลย
ก็ก็ยังค่ะ
เออ ยังนะคะ
ไม่หลงกลไม่หลงกล
ใจเย็นๆนะ
ไม่
เออ
ยังค่ะยังค่ะ ก็ขอขอแบบโปรเจกต์นี้ขอให้ออกมาก่อนอะไรอย่างเงี้
อ่
อ่า
ย
า
ขอแบบฟินตรงนี้ก่อนค่ะ
อ่ะโอเคขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ข้างหลังก็มาสะกิดค่ะว่าเธอต้องไปทำพิธีเปิด